ที่ 5นะครับผมในไฟนี่นะครับ มาคันที่ 5อยู่ขอนแก่นบ้านนี่แหละโนนศิลานะครับ45แรงแล้ว แต่ละเอารถเข้ามาไหม แต่เช้าเลยบัดนี้นะครับ บ้านนี้เขาขี่ผ่านดูๆเด้จากบ้านนี้หยังบ่
บ้านหนองแวงครับ
บ้านหนองแวง
เป็นเฮียนหลังที่เพิ่นแจกลงไปติดน้ำที่หลัง
มา ใส่ อัน47แรงกันบ่
47แรง
อยู่ไสเราอยู่ไสอ่ะ
เราบ่อนเราเอารถไปเฮ็ดเราเป็น มันอยู่ทางไหน
<laughs> มาป่อน
FC
ว่าหันกับมาจากบ้านที่ผมติดไว้2 คันเด้
บ้านวังยาวอะครับ
นั่นแม่ข้างหน้าไหม
นั่นล่ะบ้านวัง
ไปอวยอยู่รถอยู่หน้าเราเนาะพอดี GPS ไปฮอดสุดบ้านเราผมก็ไปอวยเป็นเหรียญน้ำเราเขาหนึ่ง แล้วก็ลงแล้วก็ชี้มานี่
ก็พอดิ
2คันเลยเด้
แม่นพอลูกกัน
ไอ้60หรือ 70ก็
แม่น ผม
70แต่เช่น
70
70แรงกับอัน36แล้วก็ บ่รู้เนาะนี่ติคันนี้ติแกลงไปพุ่นนั่นอยู่นี่ติ
บ่คันข้างหลังบ้านหลังเนี่ย
โอ้อยู่ข้างหลังไปพุ่นโอ้รถข้างในพุ่นติ
แม่นครับเราบ่อยู่เราไปเฮ็
เราไปทางไหนบ่
ดมันหลายไร่เลย
เราไปเฮ็ดมันอยู่ไส
อยู่แถวบ้านถนนงามครับผม
ข้างหลังไปอีกแล้วติ
แม่น
บ้านนี้ล่ะติ
ครับบ้าน
อีกคันหนึ่งเพิ่นก็เห็นอีหยังเนาะ อยู่บ้านหัน45แรง50แรง
50แรง
พ่อใหญ่อั่นพอเราซื้อหยังดอกของอิซากิเห็นไป
อีซิกิบ่แม่นของบ้านถนนงามบ่ที่ว่าแกลงไป
อิซากิ แม่นบ่ แกลงไปเลยเด้
ครับที่ว่ารถมิตซูสี่ประตูลากลงไป
นั่นล่ะ แม่นๆนั่นล่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่เด้ทางใด
อยู่บ่ไกลนี่ออกไปนี่
บ่
ไปนี่ก็หนองไฮบ้านหัน
ครับ
บ้านหันก็ออกไปก็ถนนใหญ่
อยู่เลาะๆนี่เบิดละติอ้อมแอมทางนี้ติ
แม่น ครับ
<laughs> โอ้พ่อใหญ่นั่นเราอยู่นี่ล่ะติหนองแวงว่าติ47แรง
47
นี่ครับ คันที่5แล้ว เช้านี่ เมื่อวานเอาคำมับเลยเมื่อวาน4คัน
วัน FC นำเลย
ไปคำอยู่พนมไพรพุ่นเนาะบ่มันใกล้ๆเนาะ
ครับ
มานอนอยู่นี่อยู่โนนศิลาอยู่ไอ้คาเทค
อยู่ปั๊มข้างโรงเรียน
ครับคาเทคครับแม่น
ข้างโรงพยาบาล
นั่นพี่น้อง47เอ้ย45แรงนะครับตัวนี้สีน้ำเงิน เฮ็ดจังไดต่อ ฮะ ฮู้บ่นี่ มันสิเฮ็ดได้บ่บาดนี้หึ มันคือเป็นจังซี่45แรง <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องคอยแต่เบิ่งเด้อ บ้านหนองแวงนะครับเด้อ FC หลายนะครับ ละไปสนต้นไม้แล้วนั่นละ โอ้ยร้อยนะครับผมเช้านี้นะครับคือยังฝนที่ตกนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็อยู่โนนศิลานะครับ นี่แหละ45แรงนะครับสีน้ำเงินถอยหน่อยเด้อถอยไปข้างหลังพุ่นน่ะ บ้านนี้ยังก่อเฮ้อบ้านหนองแวงเจ้ บ้านหนองแวงนะครับเด้อ ตัวนี้45แรงก็ติดได้เด้อครับเด้อ แยกระบบให้พร้อมนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับสีน้ำเงินกำลังมาแรงนะครับตัวนี้ ยกล้อยกล้อโชว์หน่อย ทดสอบทดสอบ ทุกอย่างปกติเบิดนะครับตัวนี้ บ่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดพร้อมนะครับสามารถถอดประกอบได้นะครับตัวนี้ สามารถถอดได้เบิดนะครับ กดอัตโนมัติพร้อม ต่อเบิดไป สติกเกอร์ติดให้เราอีกแนวสติกเกอร์ ด้านข้างด้านข้างสองอันเลย <laughs> มันเริ่มสติกเกอร์สอง นะครับต้องเช็ค โอ้ยว่าอยู่ สติกเกอร์ติดมาทันแล้วเว้ยโอ้ยมีหัดรูปหัวใจวะ นะครับปกติเหล็กล้างน้ำทั้งหมดนะครับ ดามบนล้างให้เบิดนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ลวดเชื่อมเบิดเป็นลังนะครับต่อคันนะครับผม ลวดเชื่อมน่ะลังหนึ่งมันมี4กองนะครับเบิดเป็นลังเลยนะครับต่อคัน อันนี้เขากะเฮ็ดหูมาให้เพิ่นกะอันนี้ก็เชื่อมมาเลยนะครับ พอดีบ่ฟ้าวนะครับบ่ได้เฮ็ดหูมาให้ อันนี้ก็แยกระบบให้เบิด นี่ครับบ้านนี้บ่มันมีจะคันแล้วสองแล้วนะครับ คันหนึ่งอยู่ฝั่งทั้งพี่นะครับ พี่ คันหนึ่งอยู่ฝั่งนี่นะครับข้างหลังเลยบ้านหลังนี้ไปอีกนะครับ คันแรกนะครับเห็นตัวอย่างกันได้แล้วก็เลยนะครับ จัดเลยนะครับเดี๋ยวสิมาติดอีก47แรงนะครับ จักสีย้ำใดครับอีกหลายเดือนอยู่ครับ47ก็ได้ <laughs> แล้วตาล้มสางนะครับเด้อ <laughs> นะครับเดี๋ยวตาล้มสางแล้วอีก47นั่น พูดสั่งว่าหันมาเห็น47ได้น้อยเนาะ บ้านหันเป็นเหตุ โอ้ยมันมีอ้อมๆแอมอีกเด้อีกสองคันอยู่นี่ก็แม่นนี่เด้พอกับอ้ายแล้วนั่นเด้แล้วซื้อหยังบุ นั่นล่ะพี่ พอกับลูกนั่นล่ะ ครับที่หลวงพ่อสั่งให้นั่นน่ะ <laughs> แล้วตลกดีตัวหลวงพ่อตัวนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อยู่บ้านหัน50แรง ครับข้ามทางรถไฟแม่นเลยนะครับ50แรงอยู่หั่นล่ะ นี่แหละ สองบ้านนี่แหละเป็นเหตุนะครับเลย เป็นกระแสเลยครับตอนนี้ บวกกับมันกำลังสิตกขี้นรกครับพี่น้องเด้อบ่เอาก็บ่ได้แล้วหาคนแบกก็บ่พอนะครับ เพิ่นว่าถ้าเข้าป่าเท่านั้นมันถึงแบกได้ว่าซั่นว่า นี่ ถ้าบ่เข้าป่าเรียบร้อยบ่มีแฮงว่าซั่น โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่อู่เด้อกับปากตักบัดทีนี้ หาคันลวดครับ มือกว่าจักน้อยนี่แหละหาคันเลย นะครับผม บ่สลบดอกพอดีๆนี่ล่ะพอเหงาๆน้ำก็บ่ได้อาบเนาะวัดนะ <laughs> โอ้ย
แกใส่เงิน ได้ยินว่า
ฮะ
อยู่ปั๊มข้าว
นั่นแหละ
ปั๊มข้าวเสร็จคือไปอยู่ฝั่งพุ้น
พี่น้องนี่แหละ LC หาเฮาก็เฮ็ดได้ อันนี้แต่งทอออกมาให้นะครับเด้อ แต่งทอออกมาให้เรียบร้อย นี่แหละ